กากซากอยู่ค่ะทุกคน เจอขุมทรัพย์อีกแล้วแต่เช้า กำลังสิโผล่ กำลังงามเลยค่ะ กากซากอยู่
นั่นแหละ มีสามหน่อนะ สามหน่อ
โอ้ย โอ้ย ยอดอวบๆ เลยค่ะ กำลังขึ้นเลย โอ้ย งามขนาด สาวๆ เฮ็ดเมนูหยังกินคะนี่ หน่อไม้อวบๆ จังสิ โอ้ หน่อไม้พะนะ ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งก็อยากกินหน่อไม้เด้อบัดท่านี่ โอ้ย ยอดอวบๆ อัวๆ เลยมื้อนี้ ป๊าด มันกำลังขึ้นนะคะทุกคน สาวๆ หิฟ้าวเข้าป่ากันค่ะ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเด็ดอีกสักเปาะเด้อ ผลงานวันนี้ค่ะ อวบๆ อัวๆ เป็นตาแซ่บฮ้าย